วันนี้
ครับ
เราต้องโชว์
ครับมาร่วมชมโชว์นะครับผมก็วันนี้ผมมาแบบว่าใส่ลุคของพี่หมูอาซาว่านี่นะผมเป็น Autumn Winter นะครับนี่ก็เป็นคอลเลกชันใหม่เลยเป็นไงวันนี้ดูดูเท่ไหมครับนี่
ปกติเราเป็นสายเท่ไหม
โหจริงๆผมได้หลายสายเลยนะครับแบบไม่ว่าจะน่ารักหรือว่าเท่แต่ว่าวันนี้ผมขอมาเท่หน่อยนิดนึงครับ นี่
สายเดี่ยวหรอก็เลยต้องมาเท่ๆสายเดี่ยวเลยต้องมาเท่ๆหรอ
อะไรนะครับ ไม่มีคนคุมไงครับมันก็เลยแบบว่าเท่ได้ถูกต้องไหมเออ
แล้วถ้ามีคนคุมล่ะคะ
ก็คือแบบแฟนคลับชอบเอาไปเปรียบเทียบเวลาผมอยู่คนเดียวกับเวลาผมอยู่กับพี่อู๋ใช่ไหมเวลาผมอยู่พี่อู๋เขาจะแบบว่าเออเอารถเนี่ยดูแบบตัวเล็กตัวน้อยดูแบบว่าแบบเอ้ยเป็นเด็กสามขวบแต่ว่าแบบพอผมอยู่คนเดียวพี่เขาจะบอกว่าเออเฮ้ยพี่โตมาเองอะไรอย่างงี้ครับมันก็จะเป็น feel แบบว่าเออวันนี้ก็ดูเป็น feel แบบพี่โตหน่อยละกัน
แล้ววันนี้เป็นพี่โต้กี่ขวบคะวันนี้
พี่โตเอาสักแบบสักหกขวบแล้วกันครับโตขึ้นมาสักสามขวบ
อ่า
ใช่
เตรียมชมโชว์เป็นยังไงบ้างคะ
เตรียมชมโชว์คือวันนี้ผมรู้สึกว่า ผม ผมรู้อยู่แล้วว่าโชว์เนี่ยมันต้องออกมาดีแน่นอนคือแบบผมอะตั้งตารอเพราะว่าเรื่องของแฟชั่นเนี่ยมันมันแบบเราจะได้ตามเทรนด์เขาทันแล้วก็จะได้เห็นแบบว่าเออเนี่ยเฮ้ยแฟชั่นมันไปถึงไหนแล้วแล้วก็แบบวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เราแบบว่าสัมภาษณ์ก่อนชมโชว์นะลองชวนทุกคนดีกว่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาเข้าชมโชว์ของพี่หมูด้วยกัน
อ่าของพี่หมูครับผมก็ ก็จริงๆอยากเชิญชมนะครับผมเชิญเชิญชวนทุกคนนะมาดูแบบว่าชมโชว์ของพี่หมูด้วยกันนะครับก็ไปดูกันว่าวันนี้อาจจะมีแบบว่าคอลเลกชันยังไงบ้างแล้วก็แบบเท่ขนาดไหนนี่คือเป็น แบบส่วนหนึ่งของพี่หมูของคอลเลกชันใหม่นะครับผม Autumn Winter นะครับผมนี่
ใครคิดว่าเป็นพี่โต้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ
ใช่คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยครับนี่
อ่ะ เราก็เป็นสายแฟชั่นเนอะมาชมแฟชั่นแทบทุกวันเลยเป็นไงบ้างคะได้อะไรไปบ้าง
ครับ ครับ จริงๆผมได้ไอเดียมากเลยว่าเออแบบการแต่งตัวในในในเทรนด์ใหม่ๆนะครับแบบได้การแต่งตัวไปเยอะมากได้แบบว่าอุ้ยแบรนด์นี้สวยจังเลยแบบว่าเราอยากได้เราอยากจะแบบเอ้ยไปช็อปดีกว่าแบบว่าจะได้แบบมีการแต่งตัวแบบแนวใหม่ๆบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมีแบบว่า inspiration อะไรเพิ่มเติมต่อไหมหลังจากที่แบบว่าเฮ้ยมาดูโชว์
โอ้
เยอะแยะ
คือมีเยอะเลยครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมมาช่วงนี้ผมมีแบบว่า World Tour ใช่ไหมครับเดี๋ยวก็บินไปต่างประเทศบ่อยคือเตรียมแล้วครับเตรียมแบบว่าแต่งตัวไปต่างประเทศไปถ่ายรูปสวยๆมาให้แฟนๆได้ดูกันก็ต้องไปซื้อเสื้อเสื้อผ้าเพิ่มแล้วครับ
แสดงว่าแฟนรอติดตามได้เลยเดี๋ยวเราดูแน่นอนโซเชียลเรา
ได้แน่นอนคือไปต่างประเทศเดี๋ยวแบบแฟชั่นมาจัดเต็มแน่นอนครับ
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็แอบแบบไปให้กำลังจงกำลังใจยังไง
โอ้คือทำงานใกล้กันไงทำงานใกล้กันเกินผมอยู่ชั้นห้าเขาอยู่ชั้นสี่วันนี้ก็อยู่ใกล้กันอีกคือแค่อยู่คนละฝั่งอ่านะครับผมวันนี้จริงๆมีคอนเสิร์ตของน้องมินนี่นะครับพี่อู๋ก็ไปเป็น guest ให้นะครับผมก็ให้กำลังใจเขาได้ก็มีแฮชแท็กไปเล่นกันได้นะครับ
อ่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็คือห้างแตกเหมือนกันนะคะคุณขึ้นไปแบบโอ้โห moment
อ่าก็เราอยู่ใกล้กันแค่นี้ทำไมเราถึงมันจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ไปหาถูกไหมครับแล้วก็เขาก็เราเสร็จงานแล้วเขาก็ขึ้นโชว์พอดีก็เวลามันเหมาะเจาะครับเออได้เจอแฟนๆด้วยครับได้เจอแฟนๆด้วย
ได้เหตุผลอะไรถึงขึ้นไปหาคะ
อะไรครับ ก็ได้เจอทีมงานได้ไปกินข้าวอะไรกันครับก็ก็ก็ happy ดีครับอยู่คนเดียวมันก็จะเงาเงาหน่อยถ้าแบบได้ไปเจอพี่ๆทีมงานหลายๆคนก็ happy ดีครับ
เห็นที่บอกว่าเอ่อพอเสร็จงานแล้วมีไปกินข้าวด้วยกันต่อ
ใช่ ก็ไปกินข้าวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานคิดถึงเดี๋ยวพี่พี่อู๋เขาก็แบบเออแบบเหงาไงกลัวแบบว่าไม่มีไม่มีน้องรถอยู่ก็แบบว่าเดี๋ยวเหงาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เป็นห่วงเขาเนอะเราอะ
ก็โอ้อยู่ใกล้ผมหิวข้าวด้วยพาตั้งต้นไปด้วยมีตั้งหลายคน
อร่อยไหมเมื่อวานอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับแน่นอนอร่อยอยู่แล้ว
อ่ะได้ข่าวว่าเดี๋ยวเรามีเพิ่งประกาศเนาะมีแฟนมีต
ครับ แฟนมีตเวียดนามใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีในเดือนเอ่อ เดือนเดือนพฤศจิใช่ไหมพี่แพรพฤศจินะครับผมก็มามาเจอกันได้นะผมกับแฟนมีตที่เวียดนามนะครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงการกลับไปรอบที่สอง
ครับเป็นการกลับไปรอบที่สองก็รอบนี้เดี๋ยวเตรียมไปไปทานของอร่อยอร่อยเออเตรียมไปแบบว่าอ่า เขาพูดว่าอะไรนะ สวัสดี ซินเจ้าเออใช่ซินเจ้าเตรียมไปแบบว่าซินเจ้าอีกรอบนึงนะครับผมกลับไปไปหาเขาหน่อยครับ
มีความพิเศษอะไรหรือยังคะสำหรับครั้งที่สอง
เตรียมความพิเศษก็เดี๋ยวจะขนความน่ารักขนความสนุกไปให้กับแฟนๆชาวเวียดนามแล้วก็จริงๆอาจจะมี inter fan หลายๆคนละกันที่ไปดูในมีตเวียดนามครั้งนี้นะครับ
เดทล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะเดทล่าสุดรูปที่ออกมา
อ๋อ
คือ
คอนเทนต์ใช่ไหมครับอู๋โรส Close Friend ก็ผมเห็นแบบทุกคนเอาไปตัดแล้วก็แบบเป็นไวรัลมากๆเลยจริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ใครที่หลายๆคนเอาไปใช้ trick เรียกแฟนแบบน่ารักน่ารักกันได้อะไรนะเตรงเตรงเตรงมงมงมงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองดูนะครับบางทีแบบอาจจะเบื่อการเรียกแบบว่าเตรงเขาอะไรเงี้ยก็ลองแบบว่าใส่ชื่อแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ไปได้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมให้ให้เขาแบบว่าเอาเพลงต่อยอดกันต่อ
ใช่ครับอันนี้ก็คือตามแฟนๆเรียกร้องคือแฟนๆอยากเห็นแบบว่าเออเราแบบส่งคนไปทำคอนเทนต์อะไรง่ายๆด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันนะก็นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นออกไปในอู่รถ Close Friend ก็ฝากติดตามอู่รถ Close Friend กันด้วยนะครับ
ทุกคนบอกว่าลงคลิปแรกจบแล้วคลิปต่อไปลงได้เลยลงเลยเนาะ
คลิปคลิปต่อไปลงได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายก่อนถ่ายตอนไหนครับเดี๋ยวต้องหาเวลาไปถ่ายก่อนนะครับ
อ่ะฝากเนี่ยค่ะฝากให้แฟนติดตาม
ครับ
ทุกอย่างเลยแล้วก็ฝากแฟนคลับด้วย
อ่าผมก็ฝากติดตามผลงานของออฟโรดด้วยนะครับจริงๆก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมใกล้วันสนั่นจอแล้วก็จะมีแบบประกาศ line up ออกมาว่าปีหน้าเนี่ยต้าห์อู๋ออฟโรดเนี่ยจะทำอะไรแต่จริงๆก็แอบมีแอบมีสปง spoil อะไรไปบางอย่างบ้างแล้วแหละแต่ว่าอยากจะให้ติดตามเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบใหม่ ๆ มาก ๆ เลย ซึ่งตัวผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันอยากจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะครับว่าจะมีอะไร แล้วก็สำหรับตัวผมเองนะครับผมจริง ๆ เราก็โตมากับการที่แบบว่าเป็นบอยแบนด์หรือว่ามีแบบว่าเต้นอะไรกันมาบ้าง จริง ๆ ก็เดี๋ยวรอรอดูนะครับว่าจะมีผลงานอะไรออกมาให้ทุกคนได้ติดตามชมกันหรือเปล่านะครับผม ก็นี่ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งแล้วก็สำหรับคอนเทนต์ออนไลน์ก็สามารถติดตามอู๋โรสโค้ดเพลงกันได้ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายผ่านทางช่องทาง Open Label เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ออฟโรดมีแบบ World Tour เยอะมากเลยก็ยังไงถ้าติดตามก็สามารถไปไปดูแฟนมีตต่างประเทศกันได้นะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดี
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ